ลูกนี้ไม่ต้องปีนบันได ว้าถ่ายต้นเด็ด ปุ๊บ เนี่ย ใหญ่มาก โอ้เที่ยวน่ะ ใหญ่มาก
ก่อนดูคลิปอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้แน่ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง N Family Channel นะคะ วันนี้หม่ามี้กับตัวยายก็จะพาไปเก็บผักผลไม้รอบๆริมรั้วบ้านเรากันค่ะ ก็จะพาไปตัดต้นกล้วย เก็บมะเฟืองมะละกอ แล้วก็มีเก็บตำลึง ตัดชะอมฟักอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ด้วยนะคะ แล้วก็ จะมีอาจจะมีอะไรอีกหลายๆอย่างเนาะ เดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ กล้วยหอม โอ้ยค่ะ อ๋อ อุ้ยยางยาง อุ้ยยาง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  อ่าอันนี้กล้วยอีกหนึ่งเครือเมื่อกี้ตัวยายตัดแล้ว เอ้ามะนาวหล่น โอ้
อืม เราไม่ได้มาไอ้นี่ไงมาถางตรงนี้เลย
มะม่วงนี้ยังไม่แก่ อันนี้สีทองปะ อันนี้ไม่ใช่
ใช่
เออ ก๊อตไปยก เนี่ยเอากล้วยกล้วยหอมสองต้น
อืม
อันนี้ตัวใหญ่กำลังจะสอยมะม่วงนะคะ โหดูมะม่วง อันนี้มะม่วงอะไรอ่ะ
มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง
น้ำดอกไม้สีทอง โอ้ยโอ้ยมองไม่เห็นมะม่วง อ๋อเห็นแล้วนี่ไงมะม่วงม่วง หนึ่งสองสาม ปุ๊บว้าได้แล้วค่ะ มาเลย
อืม
สุกไหม อันนี้ก็จะเป็นต้นมะเฟือง ที่อยู่ข้างหน้าบ้านนะคะ ลอย อันนี้ก็จะเป็นอันที่ผูกไว้เนาะ ลูกใหญ่ ลูกใหญ่มาก ใหญ่เบ้อเร่อเลย เดี๋ยวก็จะมาปีนเก็บมะเฟืองกัน เห็นไหมมีเพียบเลย อันนี้คือถ้าผูกไว้ก็ มันก็จะได้กิน แต่ว่าถ้าไม่ได้ผูกไว้อะแมงพวกแมงวันสีทองอะมันจะเข้าไปเจาะในลูกแล้วก็ ลูกมันก็จะเสียในลูกเนี้ยใหญ่มาก เนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นเก็บใหญ่กว่ามืออีกอะ
กินก่อน
เดี๋ยวเอาลูกนี้ก่อน ลูกนี้มันขึ้นตรงบันได โอ้มา มาถ่ายใกล้ๆ อืมถ่ายตัวนี้เสร็จ ปุ๊บ อืม เห็นไหมนี่
เยอะเลย อืม ใช่ อันนี้เขากินได้แล้ว
มันก็หวานแล้วนะ
อืม
แล้วลูกนี้ ลูกนี้ก็
ลูกนี้ใหญ่มาก ใหญ่มาก
ฉีกเลยแล้วกัน
อ่า
ว้าว นี่จะเอาลงลูก โอ้ เที่ยวน่ะ ใหญ่มาก ตูดมันไอ้นี้นิดนึง
อ่ามันดันถุง
โอ้ยจิ้ม โห ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย ใหญ่กว่าลูกเมื่อกี้อีกอะ
อ่า ถ้าเราผูกไว้ดีอ่ะก็จะลูกใหญ่
อุ้ยนี่สวยคุณแม่ นี่อุ้ยตูดนิดนึง
ไม่เป็นไรเพราะว่าดันถุงไง
เดี๋ยวฝานออก วายน้ำหล่น
ดันถุงเพราะว่าถุงมันตื้น สวยมาก ลูกใหญ่มาก
ดูเทียบกับหน้าน้อง
ใหญ่มาก
ใหญ่กว่า ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
มันอยู่สูงอะแล้วมันเราก็เราผูกได้มันมันผูกได้ไม่เยอะอะ ถ้าสมมติว่าโอ๊ย ถ้าเกิดว่ามันอยู่อะอันนี้อ๋ออันนี้ยังเขียวๆอยู่หน่อยๆแต่ก็กินได้ละหวาน
อืม แล้วก็อ่า หวาน
ใหญ่ทุกลูก
อืม
อันนี้ยังเลย
อืม กินขนาดเนี้ยจะกำลังกำลังอร่อยเลยนะ
เนี่ย
อ่าสีสีขนาดนี้จะกำลังอร่อยเลย
ลูกใหญ่ สวยงามมาก นี่คุณแม่ถ่ายตรงนี้ โอ้ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เนี่ยอันนี้ใหญ่ ใหญ่มาก
อ้าวเอามาเลยเอามาเลย
เอาปะ อุ้ยหล่นไปลูกนึงอ๋อแต่นั้นลูกนั้นมันเสียแล้ว
อันนั้นอันนั้นมันมันเสียแล้ว
อ่ะคุณแม่รับมัน
นี่แหละกำลังกินเลยขนาดเนี่ย
ไม่กล้าเอื้อมไปสองมืออะ
นั่นแหละกินได้แล้ว
ลูกนี้เล็กหน่อยแต่ว่า ตัวยายทำอะไรคะ
เก็บตำลึง
<laughs>
ตำลึงเยอะแยะ
ตัวยายเก็บตำลึงข้างรั้ว แล้วก็มีเนี่ยต้นเตยมันก็จะโดนอะไรทับๆถมๆกันแล้วก็ถางหญ้าเป็นวรรคเป็นเวร ข้างหลังนั้นก็เป็นต้นอ้อยนะ มีทุกอย่างให้เลือกสรร <laughs> แต่ต้นอ้อยเราไม่ได้ปลูก รอย
ข้างบ้านปลูก
ข้างบ้านปลูกแล้วแบบ มันก็ เหมือนมันมันมันแตกหน่อมาใช่ไหมคุณแม่ กำลังออกดอกเลยคุณแม่ <laughs> ขึ้นได้เปล่าขึ้นได้เปล่า
ได้สิ
<laughs>
เยอะแยะเลย เอาไหม
เอาอันนี้ตัวยายก็ได้ค่ะทิ้ง
เอา
เดี๋ยวจะเก็บมะละกอกันต่อ
มันจะ
ปีนโอ่งเลยค่ะ มันเก็บเก็บไปมั่งแล้วใช่ไหมคุณแม่อันนี้นี่แตก
นั่นน่ะ
กิ่งมา เดี๋ยวเหยียบตกโอ่งอะ ลูกสวย
เก็บมา อีกลูกหนึ่งก็ได้อะ สีจะ
อันนี้เอาได้ไหม
เหลืองหมดละ ได้
มันยังไม่สุกดีนะ
เดี๋ยวเอาไปวางไว้เดี๋ยวก็เหลือง
โอเค
เอาพอ
ลูกค่ะ ลงก่อน อันนี้ก็จะเป็นต้นมะกรูด ต้นมะกรูดอันนี้ ตัวยายเป็นคนปลูกเอง
อืม ดู
กำลังแตก แตกใบอ่อน
มีลูกเยอะแยะ
ลูกเยอะมาก ลูกเต็มต้นเลย เนี่ยพวงอันนั้นนะที่มือคุณแม่
อืม อืมเยอะมาก ลูกออกเยอะมากเนี่ย
ลูกเต็มต้นเลย เนี่ยใบอ่อนๆอ่อนๆทั้งนั้นเลย
อืม เนี่ย ลูกออกเต็มต้น
มันก็หล่นไปเยอะแล้วนะ
อืม
แต่มันก็ยังมีเต็มต้น เอาไว้เวลาทำกับข้าวก็
ออกลูกใหม่เลย
มาเด็ดเอาที่ต้นสดๆเลยไม่ต้องไปซื้อ
อืม
เฮ้ยดูอันนี้ <laughs> ต้นนิดเดียว มะเขือยาว
มะเขือ อืม เขือออกลูกอันนี้โหระพา
มันก็ออก มะเขือยาวออกอยู่อัน ออกอยู่ลูกนึงโดดๆ ไหน
นี่ไง
อ้าวเสียดาย
ไม่ได้มาดูโอ้ลูกใหญ่ด้วย
เน่าไปแล้ว
ไม่ทันมาดู
น้องผ่านจะได้ปะ โอ้ยเน่า
โอ้โห เสียดายจังเลย
ไม่มีอันนี้มีข้างใต้ต้นอีก สามลูก
อืมเสียดายจังเลยยังไม่ได้มาดู
เสียดาย กินไม่ได้แล้วคุณแม่
กินไม่ได้ละ
ไม่ได้เข้ามาดูข้างใน
อืม
โหเสียดายลูกใหญ่ด้วย
อืม
เออโหเนาะมันมีมันมีลูกอยู่ข้างบนด้วยนะ
มีอีกลูกนะ
นู่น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 มีเพียบเลย
อีกเลยลูกมีลูกอยู่นะ
บนหลังคานู่นอีก
อ่าก็นึกว่ายังไม่แก่ก็ไม่ได้เดินมาดู
เสียดายมากค่ะเอานี่มีกล้วยอีกมีกล้วยอีกเครือนึง
อืม ก็อีกหนึ่งเครือ
ตัดโชว์ไปอีกหนึ่งเครือ
อืม
มะนาวก็ออกดอกใหม่อยู่นะเนี่ย เนี่ยคุณแม่
อืม
มะนาวออกดอก อันนี้เป็นมะนาวอ้าวหลุดแล้วอ้าวตายแล้วคุณแม่ <laughs> หลุดติดมือมาเลย
ฮะ อ่า ไม่แก่แล้วสิ
จับปุ๊บหลุดติดมือมาเลย
พี่ร้อยไปทางนู้นลูกพี่ร้อยครับ
ยังไม่ได้จะเด็ดเลยอ่ะ
พี่ร้อยไปทางนู้นครับลูก
อันนี้มันแก่แล้วเนี่ย คุณแม่อันนี้มันแก่แล้วนะ
แก่แล้ว
เก็บเลยปะคะ
อ่าเก็บมาเลยนั่นน่ะแก่แล้ว
สามลูกเลยนะ
อืม
เก็บมะนาวอันนี้มะนาว มะนาวก็เพียบเลยนะ
อืม
ออกลูกเพียบเลย พวงนี้ด้วยนะเอาหมดเลยนะ
อืม
อันนี้เป็นต้น มะม่วงหาวมะนาวโห่
ลูก
แม่มาเขาเขาเรียกมะม่วงหาวมะนาวมันมันยังไม่ดำอันนี้เก็บได้เลยใช่ไหม
นี่นู่นมีนู่นอีก
เนี่ยอันอันนี้
ยังไม่เก็บยังไม่เก็บรอให้ดำก่อน
อันนี้เอาไหมอันนี้ยังใช่ไหม
อืม
มัน
กำลังออกดอกเยอะเลย
ตัดไปแล้วอันนี้ อันนี้ก็อีกนิดนึงนะ ยังใช่ไหมอันนี้อีกนิดนึง
อืม เอาไว้ให้ดำก่อน
ให้มันดำก่อน
ถ้ากินตอนนี้จะไม่อร่อย
นู่นข้างใน
จะฝาด
ฝาดใช่ไหม
อ่าออกดอกเยอะเลย
โอ้อันนี้ออก กำลังออกดอกเต็มต้นเลยค่ะ
อืมดอกเยอะแยะเลย มันจะออก
นี่อันนี้ต้น อันนี้ต้นฟัก อันนี้ อันนี้คือกำลังเพิ่งออก มันมีที่แบบ มันมีที่แบบใหญ่แล้ว ไอ้ ไอ้เล็กๆ ไอ้ใบเล็กๆ อันเนี้ยคืออะไรนะคุณแม่ มะระขี้นกใช่ไหม
มะระขี้นก
มะระขี้นก แต่ว่ามะระขี้นกยังไม่ออก มันพันอยู่กับต้นฟักเนี่ย มัน มันพันอยู่กับต้นฟักน่ะ อันนี้เป็นต้น
ตุ้ม
มะระขี้นก เดี๋ยว มีลูกอยู่เหมือนกัน นี่ นี่ออกลูกน้อยๆ
ตุ้ม
ตรงนี้ลูกนึง นี่นะคะ
เอาเอาเอานี่ไงที่ออกลูกแล้วอยู่นี่
เนี่ย อันนี้ออกลูกแล้วเนี่ย
อยู่นี่
สองลูกติดเลย โอ้โห นี่ใหญ่
อืม
ลูกใหญ่เลย กำลังลูกโตเลย ออกดอกอยู่อีกตั้ง ตั้งเยอะเลย มีลูกแบบกำลังติดลูกออกลูกอ่อนๆมาเยอะๆ
มีอ่ามีติดลูกมาเรื่อยๆ
อันนั้นสอง สองลูกเมื่อกี้คือจะกินได้แหละ
อืม อืม
แล้วก็อันนี้เป็นต้น
ผักชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่ง อันนี้คุณแม่ปลูกไว้สองต้นใช่ไหมคะ
ใช่
มีแค่สองต้น
มีแค่สองต้น
อันนี้มันกำลังออก ออกดอก
แต่เวลากินเรากินใบมัน กินใบมันออกดอกเดี๋ยวมันก็จะเป็นตกเป็นเม็ดออกมา
ใช่ไหม อันนี้กำลังแบบ เริ่มเริ่มปลูกก็ยังมีไม่เยอะเท่าไหร่ มีแค่นี้ อันนี้ต้น ชะอม อันนี้เก็บแล้วอันนี้เหลือยอดอ่อนๆ รอยฟัน อันนี้รอยฟันยอดไปใช่ไหมคุณแม่ มีแตกยอดใหม่ กำลังแตกยอดอ่อน ตัวยายจะ บ่มกล้วย ก็เอาออกก่อนมันแตกละ คุณแม่จะบ่มกล้วย กับมะม่วงไว้กะละมังเดียวกันเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ ใช้ถ่านแก๊สเนี่ย แล้วก็เอา อันนี้
ใส่ถ่าน
อันนี้เป็นถ่านถ่านแก๊สใช่ไหม ค่ะ ใช่ ใส่ไปหนึ่งก้อน สำหรับวันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจไปแล้วนะคะ กับการ พาชมสวนแล้วก็ตัดผลไม้กับตัวยายนะคะ มีทั้งที่เราปลูกเองแล้วก็บางอย่างมันก็ขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่ว่า บางทีแบบ เรารดน้ำต้นไม้เงี้ย ตัวยายรดน้ำต้นไม้มันก็จะมีแบบผลพลอยได้ให้มันเจริญเติบโตได้ดีขึ้นเงี้ย นะคะ แล้วก็ตัดมามะเฟือง มะเฟืองแบบเป็นอะไรที่ภูมิใจมาก ลูกใหญ่มาก ใหญ่จริงๆอ่ะใหญ่ เห็นไหม ลูกเบลเลอร์เลยทุกคน มีแมงหวี่ โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ฝากติดตามช่อง N Family Channel ของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย